เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำหมูหวานทอดไข่แล้วก็ทอดกุนเชียงทอดกุ้งกันจ้า
เมื่อไรก็มาที่อยากจะกินอะไรถ้านึกไม่ออกก็มา ปลาแดดเดียวไลฟ์ทำที่นี่ที่เดียวอยาก
เชียงก่อนดีกว่า กุนเชียงนี่ตั้งใจว่าจะทอดนะ แบบนี้นะ เพราะว่าอีกุ้งใหญ่อ่ะมัน หอมแดงลงไป หัวหอมได้แล้วนะคะ ตอนกลางวันที่พี่เจี๊ยบกิน ก้อนๆเมื่อกี้ผัดแล้วมันเริ่มหอม นะ ขาวหน่อยเอากลิ่นก่อน เอากลิ่นซีอิ๊วก่อน น้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดน้ำตาลทรายได้หมดแล้วแต่ชอบ ตอนนี้เวลาเราเราชิมมันว่ะ ฉันแค่อยากใส่ <laughs> น้ำปลานิดนึง ตอนนี้ก็คั่ว ไฟอ่อนนะคะ หอมได้ที่แล้วก็พอ ช้อนหรือหาตะหลิวที่เราถนัดอะจ้ะ อืมเฉพาะข้าวกับไอ้นี่ก็อร่อยแล้ววะเนี่ยเราจะตักข้าวนะคะ หนึ่งทัพพี อีกหน่อยแล้วกันเราเป็นคนตัวใหญ่ๆ อันนี้กะหล่ำปี ชอบชอบเป็นพิเศษอันนี้แตงกวา โอ้ย คีบยากคีบเย็นใช้มือได้ไหมเนี่ย มะม่วง ผักชี หอมแดง พริกขี้หนู ถั่ว หอมแดงหน่อย หอมแดงเยอะอร่อยดี กุ้งแห้งอันนี้เป็นกุ้งฝอยนะจ๊ะ แล้วก็กุนเชียง ทำเองก็ดีอย่างนี้แหละ อันนี้ไข่ ตรงไหนล่ะ แน่นไปหมดหมูหวานค่ะ หมูหวานวันนี้ใช้เป็นหมูสับผสมไก่สับแล้วก็ มีหมูสามชั้นเหลือจากหมูกระทะนะคะ หวานสะใจแล้วก็พริกทอดสักหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปคลุกกินกันจ้า นี่ น้ำลายไหลว่ะ อืม